พี่ไอพี่อาร์มที่เขาว่ากันว่าถ้าเราซื้อ iPhone รุ่น Pro Pro Max อะต้องรอซื้อเลขคู่อะจะดีกว่าจริงไหม
ถ้าพูดถึง Pro กับ Pro Max เริ่มต้น Pro Max ก็คือ 11 11 Pro 11 Pro Max เราก็เห็นว่ามันก็ได้ความ
11
Pro ขึ้นจอใหญ่ขึ้น แต่พอเลขคู่อย่าง 12 มาปุ๊บอะ
12 Pro Pro Max น่าจะความใหม่ก็คงจะเป็นวัสดุนะพี่เนาะ Stainless Steel
ก็ดูหรูหราแตกต่างจาก 11 Pro มาเยอะ Pro Max ดีไซน์ด้วย
ดีไซน์
ก็คือจากขอบกลมเป็นขอบเหลี่ยมๆ
ขึ้นมาหน่อย
แล้วรู้สึกว่าตัวเลขคู่ในตัว Pro มักจะเพิ่มอะไรใหม่ๆ มากกว่าตัวเลขคี่เยอะมากๆเหมือนกันขยับมา
ที่
13 ก็ต่างจาก 12 อาจจะตั้งจอนิดหน่อย แต่พอค่ามันเป็น 14 ปุ๊บ
นี่ต่างเลย
ปาล์ม
ก็ dynamic
Dynamic Island
ตัวแรก
กล้อง
กล้อง48ล้านตัวแรกแล้วก็เรื่องการถ่ายไฟล์ ProRes ProRAW ไปซึ่งก็ถ่ายได้เริ่มต้นคือต้องเป็นความจุ26ถึงจะถ่ายได้
ก็มาดูสมกับความเป็นตัว Pro
Pro แล้วกัน
มากยิ่งขึ้นมากกว่า 13 15 ล่ะ
ไทเทเนียมนะ
โอเคเป็นไทเทเนียมนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ต่างกับ 14 เยอะเท่าไหร่นอกจากเรื่องของไทเทเนียม พอมาเป็น 16 ปุ๊บ 16 Pro Pro Max
มีอะไร ไหม Camera Control
Camera Control ชิปแรงขึ้น
ตัว มีคำว่า Pro ตามรุ่นที่2อ๋อกล้อง48ล้าน2ตัว
ใช่ก็ขยับกล้อง
แล้วก็จอไซส์ใหญ่ขึ้น
48 ล้านนะ อันนี้ก็ใหม่ก็คือจอไซส์ใหญ่ขึ้นจาก 6.7 ในตัว 15 Pro Max เป็น
9
6.9 ในตัว Pro ก็ใหญ่ขึ้นนี่คือความใหม่ที่ในเลขคู่มักจะมีเยอะขึ้น ส่วน 17 ตอนนี้เรายังไม่นับแล้วกันนะมันก็เป็นเลขคี่แหละที่มันก็ลองไม่ค่อยทับใจใครหลายคนเท่าไหร่
ใช่ก็เรื่องวัสดุแหละที่หลายคนรู้สึกว่ามันไม่พรีเมียม
จริง
เลย
แต่ก็คาดหวังนะว่าถ้าทำทฤษฎีนี้จริงๆ Apple อาจจะปรับปรุงให้ 18 Pro Pro Max มันดีกว่า 17 Pro Pro Max ขึ้นไปอีก 18 Pro Max มีจอ
มาไง จอตรงนี้เหรอ
ข้างหลังข้างกล้อง
โอ้ยมันคล้ายๆนะพี่ แล้วก็ไงจอหลังนี่ต้อง60 เฮิร์ตซ์หรือว่า120
ต้อง 120
ข้างหลัง120ข้างหน้า144
หน้าจอ 144
ดูน่าจะเอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่ก็ดูค่อนข้างเป็นไปได้ยากแต่วัสดุพี่อาร์มคาดการณ์ว่าคงจะเป็นเหมือนเดิมแหละ
น่าจะทิ้งไว้ก่อน
ตัวของอลูมิเนียมเหมือนเดิมอยู่นะใน18แต่คิดว่ามันต้องมีอะไรใหม่
เพื่อให้หนีจากตัวเนี้ยให้ได้เยอะหน่อยแล้วก็น่าซื้อขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นใครซื้อตัว Pro Pro Max ถ้าจะรอเลขคู่ก็ดูมีทรงหลายๆอย่างที่โอเคมากกว่าเหมือนกัน
ประมาณนี้แหละสำหรับในฝั่งของการรอซื้อเลขคู่ตัวโปรมีความใหม่และมีความว้าวอะไรมั้ง
สำหรับเรานะมันก็จะเป็นประมาณนี้แต่ไม่รู้ไม่แน่ใจทุกคนว่าทฤษฎีตรงนี้มันใช้ได้กับทุกคนหรือเปล่าเพราะบางคนมองในแง่ของความเสถียรไหมถ้าเสถียรมันก็จะเป็นอีกเวนึง
ใช่
แล้วแต่นี่คือมองในแง่ของความใหม่เพราะว่าคนที่ซื้อ Pro Pro Max อ่ะมันคือคนที่ต้องการความ
ใหม่
ใหม่ระดับ Pro สิ่งใหม่ๆที่ต้องการได้เข้ามาตัว Pro มันจะมีก่อนในตัวของเลขคู่ด้วยหลายๆจุดเหมือนกันน้องก็เปลี่ยนความเห็นกันได้นะว่าเอ้ยเห็นตรงกันไม่ตรงกันยังไงคอมเมนต์กันได้หรือว่าถ้าใครแบบผมไม่อยากซื้ออาจจะคู่จะขี้พี่ผมขอราคาดีแล้วกัน
ใช่แล้ว ไม่สนละ ใช่ก็มารอเจอกันในไลฟ์อาตี๋รีวิวได้เลยเพราะช่วงนี้เราก็ไลฟ์แบบทุกวันทุกวันอยู่แล้วนะครับเข้ามาเลยตั้งแต่เที่ยงตรงหรือว่าในช่วง Payday นะครับตั้งแต่วันที่ 28เป็นต้นไปนี่ก็ตั้งแต่ 8 โมงเช้าเลย
มาลากมาเจอกันได้ครับเผื่อจะได้รุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่นไหนยังไงรุ่นไหนที่มีอยู่ในตะกร้าก็จัดกันได้ในราคาพิเศษมากกว่าศูนย์ช็อปแน่นอนนะครับไปเจอกันได้ในอาตี๋รีวิวไลฟ์สดครับฝากด้วย
ใช่ครับ